สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมการวิเคราะห์บอลเนื้อเนื้อเน้นเน้นวันละสามคู่ เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่สามคู่ก็ยังเป็น ช่วง FIFA Day แล้วนะฮะก็มาจากการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปทั้ง สาม คู่เลยโดยคู่แรกไปที่เวลาสองทุ่มตรงนะครับไปดูเกมที่กลุ่ม E กันดูจอร์เจียครับทีมอันดับสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางบัลแกเรียทีมอันดับสี่ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ จอร์เจียชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็แพ้ตุรกีประเดิม คัดบอลโลกเนี่ย สามสอง ครับส่วนทางบัลแกเรียไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดก็แพ้สเปนมา สามศูนย์ ในเกมประเดิมเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้จอร์เจียริมเส้นเหมือนเดิมครับคุยชาควาลัสเคเลียโดยหน้าเป้าจะเป็นทางจอร์จี้มิคาลตัสเซ่ครับส่วนทางบัลแกเรียตรงกลางจะมีทางลาโดสลาฟคิริลอฟนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางคิริลเดสโปตอฟครับก็ต้องบอกว่าจอร์เจียประเดิมประเดิมแพ้มาแบบน่าหงุดหงิดแน่แพ้แบบฉิวเฉียดนะครับพวกเขามีขุมกำลังที่ค่อนข้างจะโดดเด่นโดยเฉพาะควาลัสเคเลียนะครับแล้วนี้เล่นในบ้านด้วย ต้องแต่ต้องมาเจอกับทางบัลแกเรียที่เกมแรกก็แพ้มาเละเทะนะครับแต่ว่าพวกเขาแพ้ให้กับทีมอย่างสเปนเนี่ยก็เข้าใจได้นะครับแล้วจริงๆแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ขนมอะไรให้จอร์เจียได้มาเคี้ยวได้ง่ายๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่า จอร์เจียเล่นในบ้านชนะคงชนะครับแต่ว่าเต็มที่ผมว่าคงได้แค่เฉือนครับผมมองว่าจอร์เจียจะทำได้แค่เอาชนะบัลแกเรียหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองที่หนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูดูที่กลุ่ม G กันดูโปแลนด์ครับทีมอันดับสองวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฟินแลนด์ทีมอันดับสามนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดไม่นานนี้เองนะครับฟินแลนด์ชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ โปแลนด์ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางฮอลแลนด์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฟินแลนด์เนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้นอร์เวย์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในการวันนี้นะครับวันนี้โปแลนด์ตรงกลางมีเซบาสเตียนซิมันสกี้นะฮะโดยหน้าเป้าวันนี้จะกลับมา comeback ครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับส่วนทางฟินแลนด์ก็จะมีทางเบนจามินคาลมันตรงกลางครับและหน้าเป้าจะเป็นทางยูเอลโปยานปาโลครับก็ต้องบอกว่าโปแลนด์เรียกความมั่นใจมาได้เยอะจากเกมล่าสุดนะครับเสมอฮอลแลนด์แต่ว่าวันนี้เจอของหนักแน่นอนเพราะว่าฟินแลนด์เนี่ยอย่างที่บอกครับเพิ่งเจอกันมาไม่นานแล้วพวกเขาชนะด้วยนะฮะอุ่นเครื่องเกมล่าสุดที่แพ้นอร์เวย์มาเนี่ยก็เพราะเก็บตัวจริงเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะเลยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะวันนี้ผมมองว่าโปแลนด์งานนี้ตึงมือแน่ครับเต็มที่ผมมองว่าจะได้แค่เจ้าครับคู่นี้น่าจะจบเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายที่หนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ ไปดูที่กลุ่ม B นะฮะไปดูเยอรมันครับทีมอันดับสี่ครับ วันนี้เปิดบ้านเจอทางไอร์แลนด์เหนือทีมจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบเก้า นู่นเลยนะครับ เยอรมันชนะ หก ประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปดูที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เยอรมันไม่ดีเลยนะชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ครับ เกมล่าสุดแพ้สโลวาเกียช็อกโลกเลย สองศูนย์ ทำให้แพ้มา สาม นัดติดแล้วนะฮะส่วนทางไอร์แลนด์เนี่ยไอร์แลนด์เหนือนะครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับ เกมล่าสุดก็ชนะลักเซมเบิร์ก สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ เยอรมันวิตกกลางมีฟลอเรียนเวียสนะครับมิดฟิลด์จากลิเวอร์พูลลงแน่นอนนะครับ โดยหน้าเป้าจะเป็นทางนิกวอเตอร์มาเดอร์นะครับ ส่วนทางไอร์แลนด์เหนือเนี่ยจะมีทางไอแซคไพรส์ตรงกลางนะครับ แล้วหน้าเป้าใช้เป็นทางเจมี่รีดูครับผม ก็ต้องบอกว่าเยอรมันแพ้มาสามเกมติดอย่างที่บอกครับวันนี้ต้องมาเน้น เรียกศรัทธาจากแฟนๆกลับมาให้ได้นะครับ ผมไม่เคยเห็นเยอรมันแย่ขนาดนี้เหมือนกัน ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ได้ผลการแข่งขันที่ไม่ดีเนี่ยนาเกลส์มันเดือดร้อนแน่ครับส่วนไอร์แลนด์เหนือครับแม้ว่าจะชนะมาสองเกมติดแต่ว่าก็เจอแต่พวกทีมแบบว่าชั้นต่ำๆนะฮะแล้วก็ชื่อชั้น วัดกันจริงๆต้องบอกเป็นรองทางเยอรมันค่อนข้างจะเยอะถ้านับกันจริงๆนะฮะแล้วต้องมาเจอกับเยอรมันที่ตอนนี้เหมือนกับทีมที่ หลังชนฝาหมาชนตรอกแบบนี้โอ้โหผมมองว่าวันนี้น่าลำบากใจทางไอร์แลนด์เหนือครับ ผมมองว่าวันนี้เยอรมันน่าจะ comeback ครับ ผมมองว่าน่าจะรัวใส่เอาชนะไอร์แลนด์เหนือ สี่ ประตูต่อศูนย์เลยครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะฮะจอร์เจียครับจะเปิดบ้านทำได้แค่ชนะบัลแกเรีย หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนคู่ที่สองครับโปแลนด์ครับจะทำได้แค่เปิดบ้านเสมอทางฟินแลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับเยอรมันจะ comeback ด้วยการเอาชนะรัวใส่ไอร์แลนด์เหนือ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วอย่าลืมนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนครับ สวัสดีครับ